ถ้าเขาถูกหวย ถูกหวย เกิดเพราะว่าเขาฝัน เดี๋ยวเขาจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะว่ามันเป็นความฝันที่ประหลาดมากเลยอะทุกคนเขาอะก็ฝันในฝันอะก็จะมีทัศน์นั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวกับเขา แต่ทัศน์อะก็ดื่มน้ำแก้วยักษ์อยู่เว้ย แล้วในแก้วน้ำของทัศน์อะมันมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ เขาอะก็เลยชะโงกหน้าเข้าไปดูบอกทัศน์ตัวอะไรอะในแก้วน้ำอะมันมีตุ๊กแกเว้ย เป็นตุ๊กแกเบบีตุ๊กแกจิ๋วอะเออ เป็นลูกตุ๊กแก ว่ายน้ำอยู่ในแก้วน้ำที่ทัศน์กำลังจะดื่มแต่เป็นตุ๊กแกที่ตาโตตาแบ๊วมากๆอย่างเงี้ย ก็เลยรู้เลยว่าเป็นตุ๊กแกเด็ก ทัศน์ก็ตกใจแล้วก็กรี๊ดใช่ปะเขาก็สะดุ้งตื่นเลยทุกคน ไป search ดูว่า เอ้ย แฟนเจอตุ๊กแกเด็กอยู่ในแก้วน้ำที่กิน ต้องเป็นเลขอะไร เขาบอกว่าเอางี้คนก็รู้เบอร์โทรศัพท์แกหมดเลยดิ หรือได้สองตัวท้ายอะให้ซื้อเลขท้ายสองตัวของเบอร์โทรศัพท์แฟน เขาก็เลยเอาเลขท้ายสองตัวของเบอร์โทรศัพท์ทัศน์ไปซื้อ พอไปซื้อก็ถูกเป๊ะๆเลยสองตัวท้าย แต่ว่าซื้อน้อยไปหน่อย ซื้อไปใบเดียว <laughs> ทำไมอ่ะทำไมไม่ซื้อเยอะๆ